พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ลูกๆของพระสัญญา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งเหมือนเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาร่วมกันในช่วงนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวพงพันธ์ลูกหลานของครอบครัวท่านอับราฮัมบิดาแห่งความเชื่อที่ท่านได้รับพระสัญญาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะทวีพงพันธ์ของท่านให้มีมากมายดุจดวงดาวบนท้องฟ้าและโดยผ่านพงพันธ์ลูกหลานของอับราฮัมนั่นเองนะครับที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาเอาไว้ว่า จะให้เป็นพรสำหรับประชาชาติทั้งหลายคนทั่วโลกจะได้รับพรผ่านพงพันธ์ของอับราฮัมนะครับ คุณผู้ฟังครับแต่ว่าเรื่องราวในตอนที่แล้วที่เราได้ศึกษาผ่านไปเราก็ได้เห็นนะครับว่าปัญหามันเริ่มก่อตัวขึ้นที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นที่พงพันธุ์ของอับราฮัมลูกหลานของอับราฮัมนั้นเริ่มมีความขัดแย้งและเริ่มมีปัญหาภายในพงพันธุ์นั่นเองนะครับถ้าจะว่าไปแล้วมันก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ลูกของอับราฮัมคนแรกคืออิชมาเอลที่เป็นลูกจากนางทาสชาวอียิปต์นั้นนะครับจริงๆเขาเป็นลูกที่ควรที่จะได้รับสิทธิต่างๆแต่ในที่สุดสิทธิทั้งหมดก็ตกมาอยู่กับอิสอัคซึ่งเป็นลูกเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของอับราฮัมและก็นางซาราจริงๆดังนั้นอิชมาเอลก็ถูกขับถูกไล่ออกจากครอบครัวไปนะครับนั่นก็เป็นปัญหาที่น่าสนใจตั้งแต่แรกแล้วคราวนี้ก็เป็นปัญหามาอีกนะครับก็คือเอซาวลูกชายคนหัวปี ถูกน้องชายคือยาโคบนะครับได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมโดยการเห็นชอบโดยความร่วมมือของคุณแม่แท้ๆคือนางเรเบคาทำให้ท่านเสียสิทธิบุตรหัวปีไปครั้งแรกและหลังจากนั้นเอซาวก็พลาดโอกาสในการที่จะได้รับการอวยพรจากอิสอัคบิดาของท่านนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าเมื่ออิสอัคแก่งอมแล้วตาก็มองไม่เห็นท่านได้เรียกเอซาวให้เข้ามาพบแล้วก็สั่งกำชับว่าให้ออกไปที่ท้องทุ่งไปล่าสัตว์แล้วรีบนำกลับมาปรุงเป็นอาหารในเมนูอร่อยที่อิสอัคชอบทานแล้วเมื่ออิสอัคทานแล้วท่านจะได้อวยพรให้กับเอซาวนะครับแต่ปรากฏว่าคำสั่งนี้นางเรเบคาผู้เป็นแม่ได้ยินเข้าก็นำเรื่องราวนี้ไปบอกให้ยาโคบได้นำอาหารที่นางเรเบคาปรุงให้ถูกปากกับอิสอัคนั้นเข้าไปมอบให้อิสอัคเพื่อที่จะรับพรและได้มีการวางแผนโดยการนำหนังแพะมาใส่ที่แขนมาใส่ที่หน้าอกให้กับยาโคบทั้งนี้เพราะว่ายาโคบนั้นเป็นคนผิวเกลี้ยงเกลาไม่มีขนเหมือนกับเอซาวดังนั้นเมื่ออิสอัคซึ่งชราและตามองไม่เห็นเมื่อท่านคลำที่แขนคลำที่หน้าอกของยาโคบท่านก็เข้าใจว่าเป็นเอซาว ดังนั้นหลังจากที่ท่านรับประทานอาหารที่ยาโคบนำไปให้ท่านแล้วท่านจึงอวยพรทั้งหมดให้กับยาโคบและให้ท่านมีสิทธิอำนาจในการปกครองเหนือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันและนอกจากนี้ยังจะมีสิทธิตามพระสัญญาของพระเจ้าที่จะได้ครอบครองแผ่นดินแห่งพระสัญญาที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับอับราฮัมบิดาต้นตระกูลของท่านครับ คุณผู้ฟังครับและสิ่งที่น่าเห็นใจมากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือว่านอกจากเอซาวจะพลาดโอกาสในการรับพรจากบิดาของท่านแล้ว ท่านยังได้รับคำสาปแช่งแทนนะครับเพราะว่าพรทั้งหมดยกให้กับยาโคบไปแล้วนั่นจึงนำให้เกิดความขมขื่นใจและความเจ็บปวดเกิดขึ้นกับเอซาวอย่างมากมายครับและมีหนำซ้ำเขายังจำเป็นที่จะต้องปรนนิบัติน้องชายของเขานั่นคือยาโคบผู้ซึ่งแย่งชิงเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากชีวิตของเขาครับ และแน่นอนครับคุณผู้ฟังครับปัญหาต่างๆและความยุ่งยากซับซ้อนก็เริ่มมีมากยิ่งขึ้นทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นท่ามกลางพงพันธุ์เชื้อสายญาติพี่น้องซึ่งสืบทอดมาจากอับราฮัมนั้นนะครับและวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระธรรมปฐมกาลบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อสี่สิบเอ็ดถึงบทที่ยี่สิบแปดข้อเก้านะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อสี่สิบเอ็ดถึงบทที่ยี่สิบแปดข้อเก้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ฝ่ายเอซาวเกลียดชังยาโคบเพราะบิดาประสาทพรแก่เขา เอซาวรำพึงในใจว่า วันไว้ทุกข์พ่อใกล้เข้ามาแล้ว วันนั้นข้าจะฆ่ายาโคบน้องชายของข้าเสีย แต่คำของเอซาวบุตรชายคนโตไปถึงหูของเรเบคา นางให้คนไปเรียกยาโคบบุตรชายคนเล็กของนางมาและพูดกับเขาว่า ดูเถิด เอซาวพี่ชายของเจ้า ปลอบใจตนเองด้วยแผนการจะฆ่าเจ้า เพราะฉะนั้นลูกเอ๋ยฟังคำแม่ หนีไปหาลาบันพี่ชายของแม่ที่เมืองฮาราน และอยู่กับเขาชั่วคราว จนกว่าความเกรี้ยวกราดของพี่ชายเจ้าจะคลายลง จนกว่าความโกรธของพี่ชายเจ้าจะคลายลง และเขาลืมสิ่งที่ทำแก่เขา แล้วแม่จะส่งให้คนไปพาเจ้ากลับมาจากที่นั่น แม่ไม่อยากสูญเสียลูกทั้งสองคนในวันเดียวกัน เรเบคาพูดกับอิสอัคว่า ฉันเบื่อชีวิตของฉันเหลือเกินเพราะหญิงฮิตไท ถ้ายาโคบแต่งงานกับหญิงฮิตไทหญิงดินแดนนี้ชีวิตฉันจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ฉันเล่า แล้วอิสอัคก็เรียกยาโคบมาอวยพรให้และกำชับเขาว่า อย่าแต่งงานกับหญิงคานาอัน แต่ไปเมืองปัดดานอารัมไปยังบ้านเบทูเอนบิดาของแม่เจ้า ที่นั่นเจ้าจงแต่งงานกับบุตรหญิงคนหนึ่งของลาบันพี่ชายแม่ของเจ้า ขอพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงอวยพระพรแก่เจ้า และโปรดให้เจ้ามีลูกดกทวียิ่งขึ้น จนได้เป็นมวลชนชาติทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงประทานพรของอับราฮัมแก่เจ้า และแก่เชื้อสายของเจ้าด้วย เพื่อเจ้าจะได้กรรมสิทธิ์ดินแดนซึ่งเจ้าอาศัยอยู่นี้ ซึ่งพระเจ้าทรงประทานแก่อับราฮัม อิสอัคก็ส่งยาโคบไปอย่างนี้ ยาโคบก็ไปปัดดานอารัมไปหาลาบันบุตรชายของเบทูเอนคนอารัมพี่ชายของเรเบคา มารดาของยาโคบและเอซาว ฝ่ายเอซาวเห็นว่าอิสอัคอวยพรยาโคบและส่งเขาไปยังปัดดานอารัมเพื่อหาภรรยาจากที่นั่น และเมื่ออิสอัคอวยพรเขานั้นท่านกำชับเขาว่า เจ้าอย่าแต่งงานกับหญิงคานาอันเลย ยาโคบเชื่อฟังบิดามารดาและไปยังปัดดานอารัม เมื่อเอซาวเห็นว่าหญิงคานาอันไม่เป็นที่พอใจอิสอัคบิดาของตน จึงไปหาอิชมาเอลและรับมาหาลัตบุตรหญิงของอิชมาเอลบุตรชายของอับราฮัมน้องสาวของเนบาโยธมาเป็นภรรยา นอกเหนือภรรยาซึ่งเขามีอยู่แล้ว คุณผู้ฟังครับจากการที่เราได้ศึกษาไปก่อนหน้านี้เราทราบว่าอับราฮัมนั้นท่านเป็นคนเริ่มต้นหาภรรยาให้กับอิสอัคบุตรชายเพื่อที่จะให้รักษาวงตระกูลของท่านแต่มาคราวนี้ครับลูกสะใภ้ของท่านคือเรเบคากลับเป็นคนหาภรรยาให้กับยาโคบ ซึ่งเธอเองก็คงจะมีเหตุผลอะไรที่สลับซับซ้อนอยู่เบื้องหลังในการกระทำเช่นนั้นครับ คุณผู้ฟังครับเหมือนที่ผมได้กล่าวเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าคราวนี้ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อลูกชายฝาแฝดทั้งสองคนของอิสอัคและนางเรเบคานั้นเขาไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมชายคาเดียวกันได้ หลังจากที่ยาโคบได้ไปหลอกลวงเอซาวเพื่อที่จะเอาสิทธิบุตรหัวปีและหลอกลวงเอาพรจากบิดาไปจากเอซาวซึ่งนั่นก็นำความโกรธแค้นมายังเอซาวเป็นอย่างมากเลยนะครับ คุณผู้ฟังครับแล้วการที่ยาโคบจะต้องแต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องของเขาเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ที่เหมือนกันและรักษาความบริสุทธิ์ทางศาสนานั้นมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้ถึงแม้ว่าพ่อและพี่ชายของนางเรเบคาจะได้กล่าวอ้างถึงพระเจ้าเมื่อตอนที่เขาต่อรองกับคนรับใช้ของอับราฮัมในตอนที่มาขอรับนางเรเบคาให้ไปเป็นภรรยาของอิสอัคนั้นนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนที่ยืนยันว่าทั้งครอบครัวนี้พวกเขามีความบริสุทธิ์และเชื่อฟังพระเจ้าเทียบเท่ากับอับราฮัมเหมือนกับอับราฮัมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับท้ายที่สุดเราเห็นว่ายาโคบเขาได้กลายเป็นบิดาของลูกชายหลายคนซึ่งต่อมาก็กลายเป็นเผ่าต่างๆของชนชาติอิสราเอลนะครับ แต่ว่าเอซาวเขาไปแต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องเหมือนกัน แต่มาจากเผ่าพันธุ์เอโดม ลูกหลานของอับราฮัมนั้นจึงมีมากเท่าดวงดาวบนท้องฟ้า แต่ว่าณตอนนี้ณจุดนี้ตระกูลของยาโคบยังไม่มั่นคง ลูกหลานของเขานั้นรู้ตัวหรือเปล่าว่าพวกเขาเป็นใคร และมันอาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่าสำหรับพวกเขาที่จะยืนยันว่าพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ว่าจะทรงอวยพรแก่พวกเขาทั้งๆ ทที่พวกเขายังคงต้องเร่ร่อนเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารเพราะว่าบิดาของเขาคือยาโคบนั้นได้สร้างปัญหาเอาไว้มากมายกับพี่ชายของท่านจึงทำให้ท่านต้องระหกระเหินเดินทางไปยังดินแดนแห่งบ้านเกิดเมืองนอนของมารดาของท่านแทนที่จะได้อยู่และมีความสุขในดินแดนแห่งพระสัญญาของพระเจ้าร่วมกับครอบครัวของท่าน คุณผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามนะครับการดำเนินชีวิตในความเชื่อของเราบางครั้งอาจจะต้องระหกระเหินบางครั้งอาจจะต้องออกไปในจุดที่เราไม่คาดหวังออกไปในดินแดนที่เราไม่รู้จักขอให้เรามั่นใจว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตในความเชื่อแล้วไม่ว่าพระองค์จะนำเราไปที่ไหนท้ายที่สุดพระสัญญาที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ก็จะเกิดผลและเป็นพรสำหรับชีวิตของเราแน่นอนครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
พระผู้เลิศยึดมือข้านำข้าเดินก้าวมั่นคง ข้าเหน็ดเหนื่อย ข้าอ่อนแรงข้าระหย พายุกล้า ราตรีการนำข้าไป สู่สว่างยึดมือข้า พระผู้เลิศนำกลับบ้าน เมื่อหนทางวิกฤตพระผู้เลิศโปรดสถิตเมื่อชีวิต ดังแสงริบรี ข้ารำให้โปรดสดาบยึดข้ามัน ไม่ล้มลง ยึดมือข้า พระผู้เลิศนำกลับบ้าน พระผู้เลิศ ยึดมือข้า นำข้าเดินก้าวมั่นคง ข้าเหน็ดเหนื่อย ข้าอ่อนแรงข้าระหย พายุกล้า ราตรีการนำข้าไป สู่สว่าง ยึดมือข้า พระผู้เลิศนำกลับบ้าน เมื่อหนทาง วิกฤตพระผู้เลิศโปรดสถิตเมื่อชีวิต ดังแสงริบรี ข้ารำให้โปรดสดามยึดข้ามัน ไม่ล้มลง ยึดมือข้า พระผู้เลิศนำกลับบ้าน